เจ๊ เจ๊จ๋า เจ๊ เจ๊นอนหลับจะจับนมเจ๊ มากินข้าว ยาย ไม่หิวเหรอเออไม่หิวก็ไม่เป็นไรอะ
ยังไม่ไปหิว
เออไม่ค่อยหิวใช่ไหมไม่หิวก็ไม่เป็นไรมากินสักหน่อยแล้วก็จะได้กินยา มาเออ ไม่หิวก็ไม่เป็นไร นี่นะคะ อืมนี่ต้มปลาทูยาย ต้มปลาทู แกงส้มลองซดน้ำดู กินต้มปลาทูมะม่วงสุก ฉันก็ลืม อ่ะ เดี๋ยวจะแกะเนื้อปลาทูให้ ซดน้ำไปเป็นไงรสชาติ
อืม
ดีไหม
อืม
เปรี้ยวหวานเค็มพอดีนะ
อืม
ต้มส้มปลาทูทุกคนแล้วก็มีมะม่วงสุกมีแกงส้มฟักมีผัดกะหล่ำปี ลองผัดกะหล่ำปีหน่อยไหม ผัดกะหล่ำปีแม่เขาผัด ต้มปลาทูฉันต้ม แกงฟักแกงส้มฟักเจ๊ทองดำเขามาให้ อืมค่ะ กินเนื้อปลาเยอะๆหน่อยเนาะ ซื้อมาจากลัสโต ไม่งั้นตามมา บีบี บีบีเนื้อปลาให้ยายกินหน่อย อร่อยไหมคะคุณยายคะ
อร่อย
FC อยากรู้ว่าอร่อยไหม
อร่อย
ใครทำกับข้าวให้กินเล่า
ไอ้หนึ่งนาที
ไอหนึ่งอะที่เหรอ ไอหนึ่งมาทำกับข้าวอร่อยไหมยาย
อร่อย
อร่อยนะ ยายกินเยอะๆนะคะ กินเนื้อปลาด้วยสิคะยาย เดี๋ยวเอากระมังมาใกล้ๆหน่อยดิ เออเนี่ย เนี่ยมาวางบนนี้เนี่ยกระมังอ่ะฉันจะได้ช่วยตักกลับได้วาง ไว้งั้นไม่ได้เออ จะได้ช่วยจักกับข้าวได้ มาช้อนมา ยายตักกับข้าวไม่ค่อยติดนี่ตรงฉันตักให้อย่างนี้นี่ มีปลา มีผัก เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำแกงราดไปหน่อยนึงอืม เพิ่มรสชาติมันต้องอย่างนี้สิ นั่นเจียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวกินกลับเยอะๆข้าวก่อน นี่มันต้องตักให้ติดเนื้อปลาอย่างนี้นี่พี่ดอกไม้รู้ไหมเล่าน้ำแกงเหยาะไปหน่อยอย่างนี้นี่เดี๋ยวใส่ผักนิดนึง อืม มันต้องกินอย่างนี้นี่นะคะเนี่ยเห็นไหมมันจะอร่อยยาย เออตักได้แล้ว ยายตักกับข้าวไม่ติดอ่ะ ต้องคอยตักให้นะคะทุกคน คอยตักให้เขาหน่อย อืม จะปล่อยให้กินเองก็กินไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่า กินได้น้อย กินข้าวไม่ค่อยอยากจะอะไรเงี้ยไงทุกคน ก็เลยต้องติวเข้มกันหน่อยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อืม อืมเดี๋ยวว่าฉันจู้จี้จุกจิกเลย ไม่ทำอย่างงี้มันก็ไม่ได้ทุกคนเห็นไหมเขาก็ตักแต่ข้าวเปล่าแล้วก็ บอกไม่ กินไม่ค่อยได้อิ่มแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยเราต้องตักให้อย่างนี้ ทำคำไว้ให้เลย อืม อย่างนี้ถึงจะอร่อยอร่อยดีเนาะยายเนาะ
จะติดคอเอา
จะติดคอเหรอค่อยๆเคี้ยวสิค่อยๆเคี้ยวเนื้อปลามันไม่ติดคอมันมันมันเละยายมันยุ่ยง่าย ใช่ไหมค่อยๆเคี้ยวกินไปช้าๆช้าๆเนี่ยเหงือกยังดีอยู่ใช่ไหมเล่า
อืม
หรือฟันยังเต็มปาก ฟันยังมีไหมเล่า
นะ
ฟันยังมีไหมเล่า
มี
มี <laughs> ลืมตัวบอกมีนะทุกคน เออ อืมกินน้ำตามไป อ่าอีกคำนึงนี่น้ำแกงเหยาะให้ละ เหยาะนิดหน่อย นั่นเชียวโอ้โอ้พอพอพอกินคำนี้น้อยก่อนพอ <laughs> จะเติมจะเติม จะเติมที่จะเติมอะไรรู้ไหมทุกคนจะเติมข้าวเปล่าไงฉันต้องยับยั้งไว้ก่อน อืมฉันต้องเอาเนื้อปลาใส่อีกไง เอะอะจะเบิ้ล <laughs> เออ นี่นะคะ ก็ต้อง นิดนึงค่ะทุกคน อย่าว่าจู้จี้เลยเนาะ แต่ว่าบางคนบอกไปจู้จี้จุกจิกก็คนแก่ทำไมใช่ไหม เออเนี่ย ปล่อยให้เขากินไปว่างั้นอ่ะ <laughs> ไม่ได้แล้วฉันต้องจู้จี้ฉันคนจู้จี้อ่ะต้องกินอย่างนี้ ที่ฉันตักไว้ให้ ใช่ไหมยายเนาะ ฉันขอบใจทำไหม เนาะยายฉันก็น่ารักบอกง่ายเห็นไหมเล่า บอกอะไรก็เชื่อนี่เห็นไหมเล่านี่ตักไว้กินก็กินยังไงก็กินอย่างนั้นนี่ เนาะ
จะติดคอเอา
จะติดคอเอาเคี้ยวช้าๆสิ เคี้ยวช้าๆค่อยๆกิน เออนี่ ยายบอกจะติดคอเอาสิไม่ติดนักลองกินช้าๆนะยายเนาะ อร่อยเนาะเนื้อปลาทูก็นี่เป็นปุยๆเลยนี่ บีกลางตรงบีกลางให้นะคะลองดูหน่อยนิดนึง การติดคอจะมาโทษฉันไม่ได้นะ อืม อืม อร่อยเนาะยายเนาะ อร่อยเนาะ ฉันก็ต้มอย่างที่ยายบอกไง สูตรยายอะใส่อะไรมั่งนะ ใส่อะไรมั่งนะ ต้มส้มอะ
ใจหอมกระเทียม
แล้วอะไรอีก
กะปิ
เออโขกเลยใช่ไหม แล้วก็มาผัดให้หอม อืมเนี่ยฉันทำสูตรยายเลยเนี่ยอร่อยไหม
อืม
อร่อยใช่ไหมอืมไม่อร่อยมาโทษฉันไม่ได้นะฉันทำตามอย่างยายอะ <laughs> อ่ะ อ่ะได้แล้วเนี่ยเอ๊ะเหยาะน้ำแกงไปยังไว้เนี่ย อ่ะเหยาะน้ำแกงไปหน่อยเออ ตาก นี่เห็นไหมสบายจะตายยายเนาะมีคนเตรียมไว้ให้เนาะ <laughs> อ้ำอ๋ออ๋ออ๋อ นั่น พอ เอาคำใหม่ ห้ามเบิ้ลข้าวนี่ทุกคนข้าวจะหมดแล้วนะคะ อืม วันนี้กินข้าวได้หน่อย ไม่ค่อยบ่น ยายก็ชอบกินต้มส้มอ่ะนะเนาะ อืมเนื้อปลาทูใส่ให้อย่างนี้เลยนี่ เตรียมไว้เลยนี่เนี่ยยายไม่ดูก็ทำให้พระเลยเนี่ยเป็นคำๆเนี่ย <laughs> ฮะเนาะ <laughs> เออ อร่อยดีเนาะอย่างเงี้ยเนาะ เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนิดเนาะสามรสอร่อย ใจกินเนี่ยยายอ่ะเคี้ยวช้าๆนะคะทุกคนนี่นะคะดูลีลาการเคี้ยวนะคะ <laughs> ฝันเต็มปาก <laughs> เออกินน้ำค่ะ จะหมดกระมังแล้วนะแกเอ้ย อืมกินได้หลายคำวันนี้ไม่บ่นเลยวะ เนอะ วันนี้ยายไม่บ่นเลยวะถูกใจ อืม อืมฮะ จัดแจงให้ไว้อย่างนี้ค่ะ วันนี้ยายไม่บ่นเลยกินปลาทูจะหมดตัวแล้วเฮ้ดีใจจัง ยายกินปลาทูจะหมดตัวแล้วนะทุกคน ต้มส้มปลาทูค่ะนี่เยอะไปงี้นะคะนี่ ปลาทูยุบไปเยอะ เคี้ยวช้าๆเคี้ยวสวยๆ <laughs> เอาเอาไก่หมดแล้วไก่หมดแล้วค่ะ เออ นี่เดี๋ยวจะได้กินยานะบางคนถามว่ายายทำไมต้องกินยา กินสิคะยายกินยาลดความดันนะคะทุกคนแล้วก็ อะไรนะ วิตามินบีสักน้อยเนาะ เสริมสร้าง วิตามินเล็กๆน้อยๆทุกคนอืม อืม อืม เตรียมคำให้แล้วจะอิ่มแล้วหรอคำเดียวหมดละ นั่นหมดกระมังแล้วนี่อีขำได้ยายกวาดกวาดได้ขำ เนาะเดี๋ยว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 เนี่ยฉันได้ข้าวเอาปลาใส่หน่อยกวาดกวาดก้นถ้วยได้ชาอีขำอ้าวโอเคได้คำหนึ่ง อืมคำนี้หมดละ แล้วเดี๋ยวมะม่วงสุกตามไปชิ้นหนึ่งอืม มะม่วงสุกชิ้นหนึ่งที่ยายฮะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เออเนี่ย